สวัสดีค่ะ เอิ้นพามาเก็บมะเขืออันอยู่หลังบ้านเด้อ อันนี้บ่แม่นอันสวนเด้อค่ะ คือเอิ้นปลูกใส่กระถางไว้จ้ะ นี่จ้ะ อันเอิ้นสิไปเฮ็ดส้มตำ โอ้ย กล้องสั่นมาเนาะ โอ้ย เนาะ เอิ้นเด็ดเอาโลดล่ะ เอิ้นสิโละเพิ่นแล้ว โอ้ย ขอโทษเด้อจ้ะ อันสิปลูกใหม่จ้ะ อันนี้อันปลูกถิ่มไว้สวนเนี่ยจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ กล้องสั่นๆ ก็ได้ โอ้ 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 <laughs> โอ้ย <laughs> เออ มะเขือเหลืองจ้ะ เอิ้นสิเอาไปใส่ส้มตำเนาะจ้ะ โอ้ย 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 อันนี้เพิ่นตายแล้วล่ะ เพิ่นนั่นโดนแล้วจ้ะ เอิ้นปลูกไว้เป็น 2 ปีล่ะ เอิ้นสิโละเพิ่นเนาะ โอ้ <laughs> เอ้ย อันนี้คือผักยานางเด้อจ้ะ อันคนแถวนี้อันมาขอบ้านเอิ้นนี่ล่ะจ้ะ ไปกินเนาะ เอิ้นพาเก็บเด้นี่ <laughs> พาเก็บผักยานางจะไปแกงหน่อไม้จ้ะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ เอิ้นรูดเอาโลดให้เพิ่นเกิดใหม่ เอิ้นปลูกเบิดทุกอย่างจ้ะอยู่นี่ คนแถวนี้ก็ได้กินกับเอิ้นนี่ล่ะจ้ะ อันผักไทยเนาะ เอิ้นมักปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินได้จ้ะ อันนี้มันเบิดแล้วเด้ มันเหลือแต่เครือเนาะ เพราะว่าเพิ่น อันแถวสุไหงลิงกิตที่เอิ้นอยู่นี่ เพิ่นก็มาขอที่เอิ้นเบิดอะ มาขอซื้ออะเอิ้น แต่เอิ้นบ่ได้ขายดอก เอาให้ไปซื่อๆ เนี่ย คิดถึงเนาะว่าคนเฮาเพิ่นอยากกินของไทยจั่งซี้นะจ้ะ พามาเก็บยานางแล้วเด้บัดนี้ <laughs> นุกได้เอิ้น <laughs> อันนี้ผักแมงลักจ้ะ ฮกหลาย สวนเอิ้นบ่ได้เข้ามาทำความสะอาดเพิ่นเนาะ เพิ่นหลายอย่างจ้ะ เดี๋ยวอันสิได้อันไปเก็บหน่อไม้กลับมาสิได้มาเฮ็ดสวนอยู่จ้ะ เพิ่นออกหลายเด้ผักแมงลัก โอ้ย ขอโทษเด้อ พุ้นน่ะมีแต่หญ้าจ้ะ พาเก็บผักได้บัดนี้ <laughs> เออ ม่วนๆ เอิ้น เป็นไปทั่วละเอิ้น <laughs> อันเบิ่งมะละกอเอิ้นแหน่อันนี้คืออันนั้นเด้อ ลิงกระรอกเพิ่นมากวนเนาะ หลายคักได้เอิ้นปลูกไว้พุ่นน่ะแม่นเบิดอะค่ะสวนมะละกอเนาะจ้ะ เพิ่นมาอันกวน เป็นคักเด้เต็มนึง อันนี้คือสวนมะละกอข้างล่างก็เป็นหญ้ารกหลายจ้ะ เดี๋ยวเอิ้นสิมาอันนี้อยู่ เบิ่งแหน่เพิ่นสุกเต็มอยู่จ้ะ อันนี้หมากถั่วพูเพิ่นออกเองเพิ่นเด้อจ้ะ เป็นหลายอยู่จ้ะทั้งลุ่มนั่นก็แม่นเบิดละเพิ่นหญ้าขึ้นเนาะ อันนี้อันคือต้นนอคาเอิ้นเด้อจ้ะ เอิ้นถอนเอาโลดเอิ้นจะไปใส่แกงหน่อไม้ให้เพิ่นหอมเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นหลายเด้อจ้ะ เอิ้นปลูกไว้หลายก่อตัวเป็นสิบสิบก่อจ้ะ พามาเที่ยวสวนเด้อจ้ะ อันเพิ่นเป็นข่าอ่อนนะคะเอิ้นจะไป ใส่แกงหน่อไม้จักน้อยเนาะจ้ะให้เพิ่นหอมเนาะ แกงแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะ โอ้ย เอาอย่างละนิดละน้อยจ้ะ นี่จ้ะ ไปจ้ะ ข้าวโพดจ้ะ นี่จ้ะ เอิ้นกระปลูกทิ้งปลูกขว้างดอกจ้ะเพิ่นบ่ได้ใส่หยังดอกเพิ่นก็ใหญ่อยู่เนาะเนี่ย พาสายกล้องได้บัดนี้ หกหลายสวนเอิ้นเนาะจ้ะ หกคักหกแน่ เดี๋ยวเอิ้นสิพาสายกล้องเด้อจ้ะเก็บมาข้าวโพดไป อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อจ้ะเพิ่นสิแซ่บ มันสิเป็นคือข้าวสาลีนี่จ้ะ โอ้ย <laughs> ขอโทษเด้อกล่องสั่นเด้อ หลายคักเด้ ปลูกไว้จ้ะแต่บ่ค่อยได้มาเบิ่งเพิ่นเนาะปลูกทิมก็ได้กินจ้ะอยู่มาเล พริกจ้ะ พาเที่ยวสวนเด้อจ้ะ อันบ่ได้อันมาเอาหญ้าเอาหยังเพิ่นดอกเดี๋ยวก่อนให้เอิ้นนั่น มื้อใดไปเก็บหน่อไม้แต่เช้าก่อนอันมื้อแลงจังมาเฮ็ดอยู่นี่เพราะว่าอันเอิ้นบ่ค่อยมีเวลาแม่จ้ะ คนเดียวเนาะจ้ะลำบากหลายเอิ้นเฮ็ดทุกอย่างเลย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะโอ้ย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 กล่อง เก็บเอาไปแกงหน่อไม้จ้ะ อันนี้หมักบวบเด้อจ้ะ เป็นหลายอยู่จ้ะนอนกระดึงกระดังแต่ว่าแก่เบิดบ่มีคนกินเนาะจ้ะ บวบ เอิ้นสอบปลูกเด้อจ้ะพ่นน่ะแม่นเบิดละนอนกระดุงกระดิ่งอยู่นี่ หมักบวบบ้านเฮาเนาะค่ะ พุ่นสมัครเพิ่นสิล่ามออกไปทางนอกพุ่นเนาะ เอิ้นกะ อันนี้แก่แล้ว เบิ่งแหน่แก่เบิด รั้วเอิ้นกะล่มเดี๋ยวสิมาเฮ็ดใหม่อยู่ นี่ค่ะของที่เอิ้นไปเก็บมาเนาะเอิ้นอยู่ผู้เดียวเนาะเอาอันละนิดละน้อยเนาะจ้ะเนาะ อันจังใดคลิปนี้เอิ้นก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพาอันเก็บผักในสวนเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่เมตตาเอิ้นเข้ามาส้มช่องของเอิ้นเนาะจ้ะเนาะหวัดดีจ้า